โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดแนวกินครับนี่กบผมอบมาแล้วครับ กบย่างหรือว่าอบมันละเดี๋ยวผมจะมาฝากฝากก้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดก้อยกบนะเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากก่อนครับฝากก่อนฝากก่อน ครับฝากเรียบร้อยแล้วครับกบ ละเอียดเด้ก็ สูตรนี้สิบ่ตำเนาะครับเนาะสิบ่ตำสิบ่ยั่วก็ คือสิเอาคนเอาเลยครับคนคือก้อยกระปอมเนี่ยนะครับ ส่งใส่เครื่องคือก้อยกระปอมเนี่ยนะ ก้อยกบก้อยกบพี่น้องก้อยกบมื้อนี้ งานด่วน <laughs> เอ้าหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยค่ำเลย ค่ำมืดจืดตามาเลย ผงนี้เบิดพี่น้องเอ้ย เออมัน สถานที่มันคับแคบหลายอ่ะจะมาปรุงกันครับ ฮะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะเตรียมหอมเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วครับ ใส่พริกผงครับ พริกผงเบิดพอดีครับ อ่ะ พอดีก็สิพอดีนะ ใส่ข้าวคั่วน้ำครับ <coughs> แป้งนัวครับแป้งนัว ครับหมกหนาวหมกหนาวมีหนามพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาหมกม่วงมานำ ผมก็ว่าสิเห็นหมกม่วงอยู่มีแต่ไหนมากันหนาวก็ได้ <laughs> หนาวมีแต่เม็ด เปลือกหนาโอ้ สีหมกนาวรูปเลย หนาวหน่วยละเจ็ดบาทพอได้นี่ ครับ โอ้บ่มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย น่าเสียหมกม่วงเห็นหมกม่วงอยู่ มีแต่เม็ด <laughs> โอ้ ขันเอาบ่สัน คนก่อนพี่น้องคนก่อน หนาวบ่มีน้ำ ครับบริตำครับบริตำสูตรนี้ก้อยคือก้อยกระปอมนี่ล่ะ ความมุนเอามาก้อย โอ้ลืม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 พี่น้องลืมน้ำปลา โอ้บ่ได้เอาหมกม่วงเนาะ ใส่หมกม่วงแซ่บเลยพี่น้อง ก้อยกบก้อยกบมื้อนี้ เมนู ก้อยกบยำกบ เฮ็ดจังไดเมนูกบ มัน กบหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมชิมก่อน เปรี้ยวอยู่ครับเปรี้ยวอยู่ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ผักชีต้นหอมใบมะกรูดครับ ซื้อมาสิบบาทเบิดนะพี่น้องเลย มันจังได้ได้เนาะ ใช้ได้ก็ได้ได้ตรงนั้นนะเออจานบักใหญ่พุ่นเลยพี่น้อง พูดจานจะโกพุ่นเด่น ก้อยกบก้อยกบมันนี่มันก้อยกระปอม <laughs> โอ้ยครับแล้วพี่น้องเลย หอมบ่พี่น้อง เดี๋ยวซิมมึงเองก่อนใส่หอมเดี๋ยว อืม โอเคครับโอเค นะเดี๋ยวแตงผักขาวก่อนครับ โอเค ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เมนูก้อยกบมื้อนี้จานหนึ่งบริตักเบิดครับยังอยู่ในหม้ออยู่ครับ พากินครับก็สิมีมักสมอมะเขือเนาะถั่วผู้แตง ครับโอ้ยเผามื้อนี้ใหม่ไว้พี่น้อง เผามื้อนี้ใหม่ไว้มาฝากกบลืมข้าวใหม่โอ้ย ถั่วฝักยาวครับนะพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกสัตว์ทุกใดด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ มื้อนี้พามาทำเมนูก้อยกบ <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่งหวานห้าเฮานี่ล่ะ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปซ้ำนี่แหละครับไปกินข้าวก่อนครับหิวข้าวได้เด้อได้ได้มื้อนี้ มื้อนี้กินข้าวเด้อ